ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนขึงเชือกนะครับมะเขือส้มของเรา ลูกก็เริ่มออก ดอกก็เริ่มออก ตอนนี้เห็นไหม
นี่
ไหนลูกโตอยู่ไหนลูกโตๆที่ว่า
นี่มาดูนี่
เห็นไหม
ไปดูอันนึง
ขอดูหน่อย โอ้นี่กำลังออกลูกเลยสวยงาม เห็นไหมทุกคนมะเขือส้ม กำลังออกลูก ที่ไหนอีก ละ อยู่ไหนนะพาไปดูหน่อย นะไปพาไป ลูกใหญ่ไหม ขอดูหน่อยสิ ยังไม่สุกยังไม่สุกตัวนี้กำลังออก โอ้ยตรงนี้ผลิตผลผลิตผล เริ่มมาแล้วผลิตผลของเรา ขอให้ขายได้ราคา ก็โอเคแล้วสำหรับเกษตรกร นี่ครับผลผลิตกำลังจะออกแล้ว นี่ก็เริ่มลูกเล็กๆแล้วก็มีดอก แล้วก็ต่อรดน้ำด้วยต้องขยันรดน้ำด้วย นี่ ก็มี นี่ก็ลูกน้อยๆอยู่นี่ก็เริ่มใหญ่มาแล้ว ครับมะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศ นี่เลยดู ให้น้ำ พอกำลังให้น้ำ วันเว้นวัน ถ้าฝนตกก็ ไม่ต้องให้น้ำ จะได้สบายไปอีกวันหนึ่งแต่ ช่วงนี้ยังไม่มีฝนเลย ต้องให้น้ำไปก่อน
อ้าว อันนี้ด้วย
สปริงเกอร์กำลังหมุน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 
เอ้ยดูนี่
รดน้ำ
รถของฉัน เธอ
หืม
นี่ รถของฉัน
โอ้นะ <coughs> อัปเดต เพียงแค่นี้ก่อน